ได้ให้ความหมายของคำว่าสัจจะไปว่าสัจจะจริงๆน่ะมันคือความจริงเนาะความจริงนะสรุปเป็นความจริงนะคะ คนใดที่มีสัจจะนะคนนั้นแปลว่าเป็นคนรักษาความจริงนะรักษาความจริงนะคะก็คือว่า เมื่อพูดอย่างไรนะคะก็จะทำอย่างนั้นนะคะเมื่อ เป็น คนที่รักษาสัจจะเนี่ยนะคะจะ เป็นคนที่น่าเชื่อถือแล้วก็ให้ความเคารพนะคะถ้าแสดงถึงพฤติกรรมภายนอกที่แสดงออกมาเนี่ยคนมีสัจจะเนี่ยนะคะเขาจะ เป็นคนที่ รักษาอะไรบางอย่างของเขาไว้นะคะ อะไรของเขาไว้นะอย่างเช่นว่าด้วยเรื่องของความรักเนาะ แม้แต่คนที่เป็นคู่ของเขาจะเป็นคนอย่างไรก็ตามนะแต่ความหมายหรือสัจจะของเขาคือว่าเขาจะรักคนนี้นะ เขาจะอยู่กับคนนี้นะ แล้วก็ได้ มอบความรักให้แก่กันและกัน เวลาคนนั้นเขาจะเปลี่ยนไปอย่างไรก็ตามแต่ว่าชีวิตมันยังครองคู่กันอยู่นะเขาก็ต้องมี คล้ายๆลักษณะว่า เขาจะไม่ลืมสัจจะต่อตนเองว่าเขาน่ะได้ให้สัจ